สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวสินค้ากันอีกเช่นเคยนะครับและสินค้าชิ้นนี้นะต้องบอกว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับที่ทุกบ้านเนี่ยต้องมีติดบ้านอยู่แน่นอนนะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่รุ่นนี้หรอกนะครับอาจจะเป็นรุ่นอื่นก็ได้แต่ว่ายังไงทุกคนก็ต้องมีติดบ้านอยู่อย่างน้อยเป็นอย่างต่ำ1เครื่องนะครับเพราะว่ามันสามารถช่วยอำนวยความสะดวกในการทำความสะอาดทำให้บ้านของเราน่าอยู่ขึ้นนั่นเองนะครับและเจ้าสิ่งนั้นก็คือ เครื่อง ดูดฝุ่นครับผม เจ้าเครื่องดูดฝุ่นอันนี้นะครับมีชื่อแบรนด์ว่า Roborock รุ่น H7 นะครับแบรนด์ Roborock เนี่ยเขาเป็น Global Brand นะครับมีผลิตแล้วก็วางขายทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับและผู้ผลิตเนี่ยเขาก็ออกแบบทั้งวัสดุซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดเองนะครับผลิตออกมาเป็นเจ้า Roborock H7 เครื่องนี้นะครับถามว่าทำไมถึงต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีหุ่นยนต์ดูดฝุ่นช่วยทำงานให้เราเยอะแยะไปหมดแล้วมันยังมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือมันดูดได้แต่บนพื้นครับเอาจริงถ้าเกิดว่ามันปีนขึ้นมาได้เนี่ยเอาจริงผมว่า มันดีมากเลยนะแต่ว่ามันทำไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาใช้ไอ้เครื่องดูดฝุ่นพวกนี้นะครับแทนนะไม่งั้นก็อาจจะต้องใช้ไม้ขนไก่นะครับในการปัดฝุ่นลงมาแล้วก็ให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นมันดูดให้อีกทีโอ้ยมันก็ยุ่งยากนะครับซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้นะที่ผมอยากจะมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเพราะว่าเขาเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะครับนี่มีแบตเตอรี่ในตัวเห็นไหมไม่มีสายไฟเลยนะครับประโยชน์ก็คือถามว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราดูดฝุ่นเนี่ยสิ่งที่เรารำคาญใจอย่างหนึ่งมันคืออะไรเราต้องหาปลั๊กนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีปลั๊กนะครับมันดูดไม่ได้นะครับปลั๊กต่อพ่วงอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่ามันเกะกะเหลือเกินนะไม่ว่าจะเป็นพวกสายไฟ ท่อดูดฝุ่นและทั้งหมดอะไรเงี้ยคือเกะกะไปหมดแต่เจ้านี่ครับตอบโจทย์เพียงเครื่องเดียวเลยนะครับไม่มีสายนะครับแล้วยังใช้งานดูดพื้นไปได้ในตัวแล้วก็คือเขาเรียกว่ามีอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยเยอะมากนะครับและนอกจากประโยชน์รอบด้านแบบนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือดีไซน์ของมันเนี่ยสวยงามมากดูสิเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกล่องให้ดูนะครับว่าข้างในเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่เราแกะออกมาวางไว้นะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำอุปกรณ์ไปทีละอย่างนะครับขอเริ่มตั้งแต่อันนี้เลยนะก็คือหัวดูด4ชนิดนะครับอันนี้วางไว้ให้เรียงกันใกล้กันแล้วนะครับก็คือเป็นหัวดูดขนาดไซส์กลางนะครับเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็เป็นไซส์เล็กนะครับแล้วก็เป็นหัวดูดแบบแข็งนะครับที่เอาไว้ดูดในที่แคบซึ่งหัวดูดแต่ละอันเนี่ยก็มีข้อแตกต่างนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ไปทีละอย่างนะครับต่อไปนะครับก็คือเป็นตัวท่อดูดนะครับแบบยืดหยุ่นได้นะครับเป็น flex tube นะครับแล้วก็เป็นท่อดูดแบบไซส์ยาวนะครับอันนี้ก็อาจจะไว้ใช้ต่อในการดูดพื้นนั่นแหละครับถัดมานะครับก็คือเป็นที่ชาร์จนะครับแล้วก็เป็นคู่มือนี่คู่มืออยู่ใต้อันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นถุงแบบเก็บฝุ่นนะครับก็คือ เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับตัวเครื่องอีกอย่างหนึ่งนะครับเอาไว้ใช้แล้วทิ้งได้นะครับและสุดท้ายนะครับอันนี้ก็คือไฮไลท์ก็คือ dock ฐานยึดนะครับฐานยึดสำหรับตัวเครื่องนะครับซึ่งก็คือเจ้า3ชิ้นนี้นะครับ อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับซึ่งไอตัวนี้นะครับเป็นตัว dock ของมันนะครับเอาไว้ติดกับกำแพงได้นะครับด้านหลังก็จะมีเป็นที่เจาะรูตะปูเข้าไปนะครับแล้วก็ยึดเหนี่ยวกับกำแพงไว้นะครับเพิ่มความมั่นคงนะครับแต่ว่าจริงๆมันไม่จำเป็นต้องยึดเจาะกับกำแพงก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้แล้วอะไรแบบนี้กำแพงก็จะได้ไม่ต้องทิ้งร่องรอยรูเจาะไว้นะครับก็จะใช้เป็นตัวเสาหลักของมันเนี่ยเอาไว้ ตั้งกับตัวฐานนะครับแล้วก็เอาไอ้เนี่ยไปใส่แขวนไว้นะครับมันก็จะสามารถรองรับน้ำหนักของเครื่องที่เอาไปเก็บได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวฐานนี้ก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรและสุดท้ายนะครับสิ่งที่เราไม่ได้เอามาโชว์ทุกคนอาจจะถามไม่เห็นเครื่องเนี่ยเครื่องอยู่นี่ นี่ นะครับ นี่ก็คือเจ้าตัวเครื่องของ Roborock H7 นะครับ
โดยตัวเครื่องก็จะออกแบบดีไซน์โมเดิร์นนะครับดูเรียบหรูใช้สีเทาสลับแดงก็จะดูทันสมัยหน่อยๆ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหนักเบามาก 1.46 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับจับก็สะดวกนะครับเพราะว่าเนี่ยตัวที่ด้ามจับเนี่ยก็จะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนไกปืนนะครับแล้วก็จะมีตัวไกให้กดแบบควบคุมด้วยนะเวลากดก็จะเป็นการดูดฝุ่นแบบนี้นะครับด้านหลังของด้ามนะครับก็จะมีปุ่มปรับโหมดอยู่นะครับเวลาเรากดก็จะเป็นการปรับโหมดเครื่องแล้วก็หัวของด้ามนะครับก็จะมีเป็นหน้าจอบอกสถานะนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับแล้วก็โหมดต่างๆหรือว่าโหมดล็อกเครื่องอยู่อะไรแบบนี้ก็จะบอกตรงที่หน้าจอแบบนี้นะครับซึ่งเป็นหน้าจอ OLED ข้อมูลชัดพอสมควรนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นอันนี้ครับเป็นปุ่มล็อกเครื่องนะครับพอเรากด เปิดเครื่อง เห็นไหมครับ คือเรากด1ครั้งนะครับเปิดเครื่องยาวทิ้งยาวไปเลยไม่ต้องกดเองนะครับถ้าเราปลดล็อกก็คือเราต้องกดเองแบบนี้ก็จะช่วยให้ไม่เมื่อยนิ้วอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวเครื่องเนี่ยนอกจากดีไซน์มันจะดีแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือถังเก็บฝุ่นเนี่ยออกแบบมานะครับให้เก็บฝุ่นได้เยอะพอสมควรนะครับซึ่งขนาดตามสเปคจริงเนี่ยเขาบอกว่า500มิลลิลิตรนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่านี่เขาคำนวณจากตัวฟิลเตอร์แล้วหรือยังนะเพราะว่าฟิลเตอร์ที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันกินพื้นที่ไปเยอะพอสมควรนะครับดูเนี่ยปริมาณนี้ต้องบอกว่าใช้ได้ประมาณเดือนหรือ2เดือนเลยแหละนะครับถึงจะทิ้งครั้งหนึ่งนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นจุดเด่นของเครื่องนี้เลยก็คือเป็นฟิลเตอร์ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้นะมีเทคโนโลยีการกรองฝุ่นที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามีการกรองถึง5ชั้นเลยทีเดียวนะครับพวกสิ่งสกปรกสารก่อภูมิแพ้ที่มาจากฝุ่นละอองเกสรนะครับไม่สามารถผ่านตัวกรองฟิลเตอร์5ชั้นไปได้แน่นอนนะครับและระดับการกรองนี่เป็นเกรดระดับ HEPA นะครับสามารถกรองได้ละเอียดถึง 0.3 ไมครอนสูงสุด 99.99% เลยทีเดียว ก็คือมั่นใจได้เลยนะครับว่าจะมีแต่อากาศบริสุทธิ์นะผ่านออกมาแน่นอน โอเค และนี่ก็คือการแนะนำตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ ซึ่งต่อไปนะครับผมว่าทุกคนคงอยากจะเห็นการใช้งานจริงแล้ว เราไปดูว่าการใช้งานจริงทั้งหมดเนี่ยไออุปกรณ์พวกนี้เอาไว้ทำอะไรบ้างแล้วทำอย่างไรนะครับ แล้วมันดีแค่ไหน เดี๋ยวไปดูนะครับ ตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งห้องนี้เนี่ยก็เป็นห้องโถงในบ้านของผมเองนะครับ ก็เหมาะมันกว้างขวางดีนะครับ เอามาใช้ลองเจ้าเครื่องนี้กันนะครับอุปกรณ์ที่วางอยู่ตรงหน้าเราตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่มีความจำเป็นนะครับสำหรับการใช้เจ้า Roborock H7 เครื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกข้อต่อนะครับ แล้วก็เป็นหัวดูดต่างๆนะครับ ส่วนด้านหลังที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น standing dock นะครับที่ผมตั้งไว้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นประจำนะครับแล้วก็มันได้มุมพอดีก็เลยเอามาตั้งวางแล้วก็รีวิวพูดกันตรงนี้เลยนะ <laughs> สะดวกไปอีกแบบหนึ่งซึ่งอย่างแรกที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ โดยตัวเครื่อง Roborock H7 เนี่ยก็จะมีกำลังไฟนะครับสูงสุดอยู่ที่ 420 วัตต์นะครับ ซึ่งจะทำให้มันมีแรงดูดนะครับเพียงพอที่ประมาณ 160 AW นะครับหรือว่า 27,000 PA นะครับ ซึ่งแรงดูดนี้นะครับก็สามารถเพียงพอที่จะดูดพวกฝุ่นที่มันเป็นแบบเศษฝุ่นเล็กๆ อย่างพวกผงมาม่าหรือว่าเศษมาม่าอะไรแบบนี้ก็สามารถดูดได้นะ รวมถึงพวกเส้นผมหรือว่าพวกขุยพรมอะไรแบบนี้ก็สามารถดูดได้หมดเลยนะครับ ประสิทธิภาพก็ดีพอสมควรนะครับ เหมาะกับเครื่องดูดฝุ่นไซส์ขนาดกลางอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือเป็นเรื่องของโหมดนะครับ โหมดการใช้งานของตัวเครื่องนี้นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 โหมดนะครับง่ายๆนะครับ อย่างแรกก็คือเป็น Eco Mode นะครับ แล้วก็เป็น Standard แล้วก็เป็นโหมด Auto Carpet Boost นะครับ Auto Carpet Boost เนี่ยจะเป็นโหมดที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือเป็นโหมดที่เราสามารถใช้ช่วยในการดูดพรมได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะมันจะเพิ่มกำลังไฟถึง 50 วัตต์ ก็ทำให้สามารถดูดขุยผงในขุยผ้าในพรมได้นะครับทำให้มันไม่ไปอุดตันในท่ออะไรแบบนี้นะครับกำลังดูดเพียงพอ ส่วน Standard Mode เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่ใช้ดูดพื้นทั่วไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น Eco Mode นะครับที่จะเป็นโหมดที่ ช่วยประหยัดพลังงานนะครับ เอาไว้ใช้ดูดผ้าม่านหรือว่าใช้ดูดตามโซฟาหรือว่าที่นอนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับส่วนต่อไปที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่อยู่ตรงหน้าเรานี้นะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้เราสามารถต่อแล้วก็ใช้ปรับเองได้นะครับ ตามความสะดวกแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ซึ่งอย่างแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือเป็นข้อต่อนะครับแบบยาว อันนี้ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ในเรื่องของการดูดพื้นเป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มความยาวของตัวเครื่องได้นะครับ แล้วเราก็จะได้ดูดพื้นได้ถนัดมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะใช้ร่วมกับตัวหัวดูดที่เป็นอันใหญ่นะครับ อยู่อันนี้นะครับ ต่อไปก็คือเป็นข้อต่อแบบท่อยืดหยุ่นได้นะครับ เป็น flex tube ไอ้ข้อต่อนี้ก็เอาไว้ต่อกับพวกอุปกรณ์หัวดูดต่างๆ ได้เหมือนกันนะครับ เอาไว้ใช้เพิ่มความคล่องตัวในการใช้งานนะครับ ต่อไปนะครับที่จะพูดถึงก็คือหัวดูดอันแรกอันนี้นะครับ หัวดูดอันแรกเนี่ยอันนี้ก็ชื่อทางการของมันนะก็คือเป็น Multi Surface Floor Brush นะครับก็ตามชื่อเลยนะครับเอาไว้ใช้ดูดพื้นนะครับได้ทุกอนูนะครับก็คือสามารถใช้ได้ตั้งแต่พื้นแกรนิตนะครับพื้นหินอ่อนนะครับพื้นไม้หรือว่าพื้นพรมนะครับก็สามารถดูดได้หมดในหัวดูดอันเดียวเลยนะครับคือจริงๆไม่ต้องถอดเปลี่ยนใช้อันอื่นเลยก็ได้ใช้แค่นี้อันเดียวก็ครอบจักรวาลแล้วนะครับซึ่งตัวหัวดูดเนี่ยยังมาพร้อมกับแปรงปัดนะครับมอเตอร์ที่สามารถทำงานปัดฝุ่นนะครับหมุนนะ 4,000 รอบต่อ 1 นาทีนะครับเป็นการทำความสะอาดที่รวดเร็วแล้วก็หมดจดเลยนะครับและต่อไปที่จะพูดถึงก็คือเป็นหัวดูดแบบขนาดไซส์กลางอันนี้ครับ อันนี้ก็จะมีความคล้ายๆกับหัวดูดชนิดนี้นะครับ ชื่อทางการของมันก็เป็น Motorized Mini Brush นะครับ เป็นหัวดูดขนาดไซส์กลางนะครับที่สามารถใช้ดูดฝุ่นนะครับ แล้วมาพร้อมกับมอเตอร์แปรงปัดเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ที่ผมจะใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เอาไว้ใช้ดูดตามพวกโซฟาหรือเตียงนอนนะครับ เพราะว่าอันนี้เอาไว้ดูดพื้นแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องการความสะอาดหน่อยนึงก็เปลี่ยนมาใช้อันนี้บ้างนะครับ ต่อไปนะครับก็คือในส่วนของหัวดูดที่เป็นแปรงปัดแบบ brush แบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็คือเป็นหัวดูดที่เอาไว้ใช้ดูดตามพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ ก็จะมีแปรงปัดหรือว่าพวกตามซอกหน้าต่าง หรือว่าซอกประตูอะไรแบบนี้ ก็สามารถใช้ปัดปัดปัดแล้วก็ดูดฝุ่นไปด้วยได้นะครับ ซึ่งผมเอาเนี่ยเอาไว้ใช้ดูดคีย์บอร์ดของผมมานะ คีย์บอร์ดนี้แบบเครอะเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> คือไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนะครับ ได้นี้มาก็คีย์บอร์ดสะอาดมากขึ้นนะแล้วก็ต่อไปนะครับคือเป็นหัวดูดที่เป็นหัวแข็งแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นท่อแคบนะครับ เอาไว้ใช้ดูดตามพวกซอกเฟอร์นิเจอร์นะครับ หรือว่าที่แคบที่หัวดูดต่างๆเนี่ยเข้าไปไม่ถึงนะครับ ก็สามารถปรับแต่งใช้ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ โดยเวลาที่เราจะต่อกับข้อต่อต่างๆเนี่ยเราก็แค่ มองสัญลักษณ์ที่เป็นสีแดงอันนี้นะครับ อย่างเช่นข้อต่ออันนี้ แล้วก็ต่อกับหัวอย่างนี้ปั๊บ นะ แล้วอย่างเงี้ยเราก็เอาหัวดูดนะครับ เอามาต่อด้วยข้อสีแดงเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเวลาเราจะถอดเราก็แค่กดปุ่มสีแดงปุ๊บ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมง่ายนิดเดียวนะครับ ถอดเปลี่ยนอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ ซึ่งต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปใช้ให้ดูนะครับ ซึ่งก็ขอใช้เป็นตัวหัวดูดหลักนะก็คือเป็นหัวดูดพื้นนะครับ แล้วเดี๋ยวไปอีกมุมนึงนะครับ เราไปใช้ดูดพื้นกันนะ แล้วจะใช้จริงนะผมอย่างแรกเลยคือมันสะดวกนะฮะแล้วก็ง่ายนะครับ เวลาเราเคลื่อนไหวหรือว่าเคลื่อนตัวอะไรแบบนี้มันไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องสายไฟนะครับ หรือว่าพวกท่อดูดฝุ่นต่างๆนานานะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือเป็นเรื่องของตัวด้ามจับนะครับ ตัวด้ามจับนี่คือมันทำให้เราใช้ได้คล่องตัวนะครับ คือไม่รู้ว่าจะอธิบายไงดี คือมันเหมือนกับว่ามันถนัดมือนะครับ คือเวลาเราใช้เนี่ยเราก็แค่กดปุ่มตรงที่ไกลนะครับ แล้วก็ควบคุมนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือลองฟังเสียงดูครับ เนี่ย คือผมรู้สึกว่า ในการใช้เนี่ย ปกติเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันก็จะมีเสียงดังนะครับเป็นของคู่กันนะครับซึ่งใครที่อาศัยอยู่กันเป็นครอบครัวเนี่ยก็จะทราบดีว่าปกติเวลาเราดูดฝุ่นหรืออะไรแบบนี้มันก็จะรบกวนคนในครอบครัวนะครับแต่ว่าเครื่องนี้การเก็บเสียงนี่ผมถือว่าทำดีใช้ได้เลยโดยเฉพาะไอ้ Eco Mode เนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยก็แน่นอนเสียงมันก็จะเบาอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็จะเบากว่ารุ่นอื่นแล้วนี่ก็คือเป็นเสียงของ Standard เห็นไหมครับ ต่อไปเป็นเสียงของ Auto Carpet Boost นะครับก็คือเป็นโหมดที่ใช้ดูดพรม อันนี้ก็จะดังนะครับ <laughs> ซึ่งผมก็จำไม่ได้หรอกว่าเครื่องเก่าๆมันดังแค่ไหนแต่ผมแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดใช้เครื่องนี้เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์กับคนที่อาศัยอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ๆนะครับก็จะไม่ไปรบกวนคนในบ้านหรือแม้กระทั่งคนนอกบ้านด้วยนะครับ ต่อไปผมจะพูดในส่วนของการชาร์จไฟนะครับซึ่งตามสเปคเนี่ยแบตเตอรี่นะครับบอกว่าเครื่องนี้นะครับมีแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับที่ความจุ 80 วัตต์ฮาวนะครับสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนาน 90 นาทีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าหลังจากใช้จริงเนี่ยผมพบว่าที่หน้าจอ OLED นะครับมีการบอกระยะเวลาของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่เป็นนาทีเลยนะครับไม่ได้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วพอเราปรับเป็น Standard Mode เนี่ยก็พบว่าแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ประมาณ 60% นะครับก็สามารถใช้ได้อีกประมาณ 20 นาทีนะครับซึ่งพอคำนวณดูแล้วเนี่ยถ้ามัน 100% มันไม่ถึง 1 ชั่วโมงครึ่งแน่นอนก็จริงๆน่าจะเป็นเรื่องของ Eco Mode นะครับที่สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 90 นาทีตามสเปคนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเครื่องเนี่ยมีเทคโนโลยีในเรื่องของ Quick Charge ด้วยนะครับสามารถชาร์จเต็มได้ภายในระยะเวลา 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่เหลือศูนย์นะในเรื่องของการเสื่อมสภาพนะครับแบตเตอรี่ของเครื่องนี้นะครับมันสามารถชาร์จได้ประมาณ 400 รอบนะครับโดยที่แบตเตอรี่นะครับไม่ได้เสื่อมสภาพลงหรือว่าความจุเหลือน้อยลงกว่า 80% นะครับถือว่าใช้งานได้ยาวนานนะครับแล้วอย่างหนึ่งคือเวลาแบตเตอรี่เสื่อมเนี่ยก็ไม่ได้มีผลกับตัวเครื่องในการประสิทธิภาพของการดูดฝุ่นในตัวเครื่องเลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการใช้แบตเตอรี่นะครับก็ถือว่าดีนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมว่าเราดูดฝุ่นกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปถอดเครื่องนะครับแล้วก็ฟิลเตอร์ออกมาล้างให้ดูกันนะครับ และช่วงต่อไปนี้เราก็จะพูดถึงในส่วนของ maintenance นะครับนั่นก็คือการดูแลอุปกรณ์นะครับแล้วก็รักษาอุปกรณ์นะครับซึ่งการถอดอุปกรณ์ออกมาล้างเนี่ยในเครื่องนี้บอกเลยว่ามันง่ายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ฟิลเตอร์หรือว่ากล่องเก็บฝุ่นก็ตามนะครับซึ่งตัวกล่องเก็บฝุ่นเนี่ยถ้าเกิดเราจะเทฝุ่นออกมาทิ้งนะครับเราก็แค่กดที่ปุ่มนี้นะครับแล้วก็กดปุ๊บมันก็จะเปิดฝาออกมานะครับแล้วเราก็เทฝุ่นออกไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะถอดกล่องออกมาล้างนะครับเราก็แค่กดปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้นิ้วอีกนิ้วหนึ่งดันออกมานี่แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับแล้วก็เอาไปล้างน้ำนะครับแล้วก็เอาเช็ดให้แห้งแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่แค่นี้เองส่วนตัวฟิลเตอร์นะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีในส่วนของฟิลเตอร์ชั้นบนแล้วก็ฟิลเตอร์ด้านล่างนะครับซึ่งไอตัวฟิลเตอร์ด้านล่างเนี่ยก็เราสามารถหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเสร็จแล้วก็ถอดไอตรงนี้นะฮะ เปิดฝาออกมาแล้วก็ เอาน้ำเนี่ยล้างได้เลยนะครับไปที่ก๊อกน้ำแล้วก็ราดให้สู้เลยให้ชุ่มเลยแหละนะเสร็จแล้วก็ปิดฝากลับไปแล้วก็รอให้มันแห้งนะครับตากสักประมาณวันถึง2วันนะครับมันถึงจะแห้งสนิทนะครับซึ่งต้องรอให้แห้งจริงๆนะถ้าไม่แห้งอาจจะเสี่ยงทำให้เกิดการอุดตันได้นะครับเพราะว่าพอมันมีความชื้นแล้วเวลาเราดูดฝุ่นก็อาจจะฝุ่นอาจจะไปอุดตันนะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับพอเราถอดออกมาล้างเสร็จแล้วก็เก็บกลับไปที่เดิมนะส่วน ตัว rear filter นะครับหรือว่าก็คือฟิลเตอร์ส่วนบนตรงนี้นะครับเป็นด่านสุดท้ายนะที่จะปล่อยอากาศออกมาซึ่งก็คือจะมีหน้าที่ในการทำความสะอาดเชื้อโรคด้วยนะครับก็คือเวลาเราจะทำความสะอาดเนี่ยเราก็ดึงไอ้ตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็ หมุนเหมือนเดิมแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนที่ใช้ฆ่าเชื้อนะครับอย่างน้อยคือผมก็คิดว่างั้นนะเพราะว่าเวลาเราเปิดเนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกว่ามีสีแดงๆอ่ะก็คือเหมือนจะฆ่าเชื้อด้วยรังสีอะไรก็ว่าไปนะแต่ว่าไอ้ตรงนี้ก็คือเป็น HEPA filter นะครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถเอาตรงนี้ไปล้างได้ไหมอันนี้นะครับอันนี้ไม่มีบอกในคู่มือแต่ว่าส่วนเนี้ย สามารถเอาไปล้างน้ำได้เลยนะครับเหมือนกับตัว front filter ที่เราถอดออกไปเมื่อกี้นะครับพอล้างเสร็จปุ๊บก็ไปตากให้แห้งเหมือนเดิมแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่นะครับหรือว่าเรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับจริงๆถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะมานั่งทำความสะอาดไอ้พวกนี้บ่อยๆนะครับจริงๆตัวฟิลเตอร์เนี่ยไม่ต้องทำความสะอาดบ่อยอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของกล่องเก็บฝุ่นเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องทำความสะอาดบ้างนะครับเวลาฝุ่นมันเต็มนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครขี้เกียจนะครับความจริงมันจะมีอุปกรณ์เสริมนะครับนี่ผมก็เอามาตั้งไว้แล้วนะครับมันก็คือตัวถุงเก็บฝุ่นที่เราพูดถึงไว้แต่ตอนแรกนะครับตัวถุงเก็บฝุ่นเนี่ยหน้าตาของมันเนี่ยก็คือจะเป็นถุงแบบนี้เลยนะครับเป็นกระดาษแข็งนะแล้วก็มีตัวถุงที่เหมือนกับมีที่กรองด้วยครับมีฟิลเตอร์กรองในตัวนะครับซึ่งประสิทธิภาพของการกรองเนี่ยก็จะเทียบเท่ากับตัวฟิลเตอร์ที่เป็นอันนี้เลยนะครับและตรงนี้ก็จะสังเกตว่ามันจะมีปากท่ออยู่นะครับเราก็เนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปเราก็กะระยะให้มันตรงกับปากท่อแค่นี้เองแต่ว่าเวลาจะใส่เนี่ยก็ต้องมีไอตัวที่เขาเรียกว่าเป็น dust bag holder นะครับก็คือเหมือนกับตัวยึดนะครับเอาไปใส่แทนฟิลเตอร์ได้เลยนะครับซึ่งพอเวลาเราจะใส่เนี่ยเราเอาตัวถุงเนี่ยมาติดกับตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วเราก็ เอาไปใส่ ที่ตัวเครื่อง แทนฟิลเตอร์ ปึ๊บอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ ใส่เข้าไปที่เครื่องตามปกติ นะ นี่ก็คือ พอเรา ใส่เข้าไปหน้าตามก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนตัวฟิลเตอร์นี้เราก็เอาไปเก็บอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็เอาไปหรือว่าจะไปรอให้แห้งก่อนก็แล้วแต่นะครับซึ่งตัวถุงเนี่ยเป็นแบบ single use นะครับก็คือว่าใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งนะครับไม่ได้เอากลับมาล้างใหม่ได้นะครับแล้วก็ตัวถุงเนี่ยจะมีให้ซื้อแยกด้วยนะครับเท่าที่ผมไปเช็คใน Lazada มาเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณมันจะขายเป็นแพ็คนะ12 ถุง 799 บาทนะครับก็ลองไปหาซื้อกันได้ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจล้างกล่องเก็บฝุ่นบ่อยๆเนี่ยก็ใช้ตัวนี้นะประสิทธิภาพพอเท่ากันนะครับหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปก็คือการเก็บอุปกรณ์นะครับซึ่งวิธีการเก็บอุปกรณ์ของรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าง่ายนะครับแล้วก็สะดวกมากๆเพราะว่าเผยเลยแล้วกันก็คือตัว standing dock เนี่ยมันจะมีวัสดุที่ทำจาก Magbase ด้วยนะครับเป็นชื่อเฉพาะนะครับแล้วก็พูดง่ายๆคือมันเป็นแม่เหล็กนั่นเองนะครับและตัวอุปกรณ์ทุกอุปกรณ์นะครับก็จะมีชิ้นส่วนที่ทำจากแม่เหล็กด้วยเช่นกันนะครับโดยเราเนี่ยสามารถที่จะเอาตัวอุปกรณ์เนี่ยไปยึดติดกับฐาน standing dock ได้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้ก็เป็นการเก็บรักษา ไว้บน standing dock นะครับเวลาเราจะหยิบใช้เนี่ยแต่ละทีก็เดินมาหยิบที่ standing dock แล้วก็เอาแบบถอดเปลี่ยนอย่างเงี้ยง่ายๆนิดเดียวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งความพิเศษก็คือพอมันเป็นแม่เหล็กนะครับตัวอุปกรณ์เนี่ยเรานอกจากเราจะมาติดที่ตัว standing dock ได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะเอาไปติดตามตู้เย็นหรือว่าพวกตู้อบแบบนี้ได้ด้วยนะฮะส่วนตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องเนี่ยเราก็เอามาติดแบบเต็มยศได้เลยนะฮะ เอาแบบว่าต่อกับหัวท่อตัวท่อแบบยาวนะครับแล้วก็ต่อกับหัวตัวไอเนี่ยหัวดูดแบบ Multi Surface Floor Brush นะครับออกชื่อยาวนะ แล้วก็เอามาวางที่ฐานแบบสวยๆนะฮะได้เลยเห็นไหม นี่ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว ฐาน standing dock นะครับมันยังมีที่ชาร์จในตัวด้วยนะครับคือเราสามารถเอาอะแดปเตอร์เนี่ยมาเสียบต่อกับตรงใต้ฐานนะครับแล้วก็เอาตัวเครื่องเนี่ยมาวางแนบเอาขั้วเนี่ยต่อกับ ตัวฐานมันก็จะชาร์จไฟที่ฐานได้เลยในตัวไม่ต้องมานั่งต่ออะแดปเตอร์ให้ยุ่งยากนะครับซึ่งนี่ก็คือการดูแลรักษาและก็การเก็บอุปกรณ์สำหรับ Roborock H7 นะครับต่อไปเนี่ยเราก็จะไปสรุปกันแล้วนะครับไป ซึ่งก็จะมาสรุปทั้งหมดที่ใช้งานนะมันเป็นยังไงนะครับอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของความสะดวกนะฮะในการใช้งานอันนี้อย่างแรกและอันนี้คืออันดับหนึ่งเลยนะครับที่เป็นจุดเด่นของเครื่องนี้นะครับอย่างที่2เลยก็คือเรื่องของการถอดอุปกรณ์นะครับการเก็บล้างหรือว่าการพวก standing dock อะไรทั้งหลายเนี่ยก็ทำให้การใช้งานเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะคล่องตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของประสิทธิภาพอื่นๆนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกถูกใจนะครับให้คะแนนประมาณ8 เต็ม 10 เลยนะครับสำหรับการใช้งานเครื่องนี้นะครับมาในเรื่องของราคากันบ้างครับตอนนี้ทุกคนน่าจะอยากรู้เรื่องราคากันแล้วนะครับโดยตัวเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยก็จะมีขายเป็นแพ็กเกจนะครับถ้าเป็นแพ็กเกจพร้อมตัวฐาน standing dock เนี่ยก็จะ
บวกราคาขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวเครื่องอย่างเดียวนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 19,900 นะครับก็เกือบ 20,000 นะครับ ส่วนถ้าเพิ่ม standing dock มาก็จะเป็น 20,000 ต้นๆนะครับ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นราคาที่ลดอยู่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าไปซื้อหลังจากนี้ไม่รู้ว่าอาจจะกลับมาราคาเท่าเดิมหรือเปล่า ซึ่งราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 40,000 นะฮะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปลองหาซื้อกันได้นะครับสำหรับเครื่องดูดฝุ่น Roborock H7 เครื่องนี้นะครับ ก็โดยรวมแล้วถือว่าดีนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ อยากจะขอบอกลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีไปก่อนครับ สวัสดีครับ